สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ทางสถานธรรมหมิงซ่านนะครับ เรามีโต๊ะกราบนะครับ สถานธรรมมานำเสนอนะครับ ซึ่งโต๊ะกราบของสถานธรรมนะครับ เรามีชุดละ 6 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวละ 850 บาทนะครับ 6 ตัวราคา 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ เรามีทั้งสีโอ๊กดำนะครับ สีนี้เป็นสีโอ๊กดำนะครับ ไม่ใช่สีดำนะครับ เป็นสีโอ๊กดำ แล้วก็มีสีไม้สักด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสีไม้สักนะครับ ซึ่งโต๊ะกราบเราทำจากไม้สนนอกนะครับ ราคาตัวละ 850 บาท หรือท่านที่อยากได้ไม้สักนะครับ เราก็จะมีอีกราคาหนึ่งนะครับ ให้ลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาดูในส่วนของขนาดนะครับ ขนาดของโต๊ะกราบนะครับ หน้ากว้าง 42 เซนติเมตรนะครับ หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ 42 เซนติเมตร ความลึกนะครับ ความลึกของโต๊ะกราบอยู่ที่ 52 เซนติเมตรนะครับ ส่วนขาคู่หน้านะครับมีความสูง จนถึงเบาะนะครับ เบาะนี่หนา 2 นิ้วนะครับ ความสูงของขาคู่หน้าอยู่ที่ 29 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความสูงของขาคู่หลังนะครับ ความสูงอยู่ที่ 22 เซนติเมตรนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ โต๊ะกราบของทางสถานธรรมหมิงซ่านเชียงใหม่นะครับ รายได้เราก็จะนำไปหนุนส่งงานธรรมนะครับ สร้างสถานธรรมนะครับ แล้วก็งานธรรมกิจต่างๆของงานธรรมต่างๆ ก็จะใช้งบตัวนี้ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติม หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0954477954 0954477954 นะครับ หรือ 0956925563 นะครับ 0956925563 ได้เลยนะครับ นอกจากนี้ก็มีป้ายเตี้ยนนะครับ เป็นเบาะกราบนะครับ ป้ายเตี้ยนนี่มีขนาด
19 นิ้วคูณ 16 นิ้วครับ
19คูณ16 นิ้วนะครับ 19คูณ16 นิ้วนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับ ป้ายเตี้ยนก็จะมีราคาพิเศษนะครับ 10 ตัวขึ้นไปนะครับ เราก็จะจัดส่งฟรีด้วยนะฮะ ขอย้ำหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0954477954 0954477954 นะครับ ID Line ก็ 0956925563 ได้ทั้ง 2 เบอร์เลยนะครับ ขอบคุณครับ